สวัสดีครับ นักศึกษาแพทย์วีรพัฒน์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับคำว่าข้อเท้าพลิกกันครับ ข้อเท้าพลิกเป็นการบาดเจ็บที่พบได้บ่อยอย่างหนึ่งของข้อเท้า โดยเกิดจากเอ็นยึดข้อเท้าได้รับความเสียหาย ซึ่งระดับความรุนแรงก็จะมีตั้งแต่ฉีกนิดเดียว ฉีกมากขึ้น จนถึงฉีกขาดทั้งเส้นเลยก็ได้ อาการแสดงของข้อเท้าพลิกก็จะมีตั้งแต่ปวดบวมแดงร้อน หากรุนแรงมากก็จะเดินได้ลำบาก หรือยืนรองน้ำหนักได้ยากขึ้นครับ โดยข้อเท้าพลิกสามารถเกิดได้กับทุกเพศทุกวัย แต่หลักๆเราจะพบใน 2 กลุ่มครับ ก็คือนักกีฬาที่ใช้ข้อเท้าเยอะ เช่นนักฟุตบอล นักบาสเกตบอล หรือนักแบดมินตันครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือคนทั่วไปที่เกิดอุบัติเหตุจากความเสี่ยงต่างๆ เช่นเดินบนทางที่ไม่เรียบ พลัดตกจากที่สูงแล้วเอาเท้าลง หรือแม้กระทั่งการใส่ส้นสูงก็นับเป็นความเสี่ยงเหมือนกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นอะไรมาครับคนไข้
ล้มมาค่ะเจ็บข้อเท้ามากๆเลย
ดูแล้วน่าจะเป็นข้อเท้าพลิกนะ แต่รู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่อะ ที่คิดว่าตัวเองเป็นข้อเท้าพลิกธรรมดา จริงๆอาจจะไม่ใช่แค่ข้อเท้าพลิกธรรมดาก็ได้นะเว้ย
เออ ไม่เก็ตอะ อธิบายให้ฟังหน่อยได้ปะ
คนเราส่วนใหญ่เวลาข้อเท้าพลิกมักจะเป็นแบบพลิกเข้าด้านในครับ แปลว่าเส้นเอ็นที่ยึดทางข้อเท้าด้านนอกเนี่ยจะตึงอย่างกระทันหันจนได้รับความเสียหายไป แต่ในบางครั้งถ้ามีอาการปวดรุนแรงยืนลงน้ำหนักแล้วเจ็บหรือเดินไม่ไหวเลย พวกนี้อาจจะเป็นการบ่งบอกว่าจะไม่ใช่แค่ข้อเท้าพลิกธรรมดาแล้ว แต่จะมีการบาดเจ็บอื่นๆซ่อนอยู่ได้ครับ เช่นมีกระดูกรอบๆข้อเท้าหักหรือผิวกระดูกอ่อนข้อต่อหัก ซึ่งอันตรายมากนะครับ ไม่ควรปล่อยไว้นาน ควรที่จะมาพบแพทย์เพื่ออย่างน้อยมาเอ็กซเรย์ประเมินความรุนแรงครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้มีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
ครับก็สำหรับการรักษาจะตามความรุนแรงเลยนะครับ รุนแรงน้อย รุนแรงมากนะครับ แต่โดยทั่วไปจะแบ่งออกเป็น2ระยะครับ ก็คือจะมีในเรื่องของระยะแรกเป็นการลดการอักเสบ แล้วก็ฟื้นฟูสมรรถนะการทำงานของเอ็นข้อต่อที่ได้รับความเสียหายไปนะครับ ซึ่งใน3วันแรกเราจะใช้หลักการที่ชื่อว่า3ลด2เพิ่มครับ
แล้ว3ลด2เพิ่มคืออะไรเหรอคะ
3ลด ลดแรกคือการลดขยับ เป็นการลดการใช้งานของข้อเท้า เพื่อรบกวนการฟื้นตัวให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลดกระแทก เป็นการป้องกันการกระทบกระเทือนต่อข้อเท้าด้วยการใส่เฝือกอ่อนหรือ ankle brace ลดอุณหภูมิ เป็นการเอาเจลเย็นหรือน้ำแข็งมาประคบเย็นที่ข้อเท้า เพื่อลดการบวมหรือการอักเสบในช่วง 3 วันแรก หลังจากนั้นค่อยประคบอุ่น เพื่อให้เลือดมาเลี้ยงดีขึ้น 2 เพิ่ม เพิ่มแรกคือเพิ่มความกระชับ เป็นการใช้ผ้าพันบริเวณรอบข้อ พันจากเท้าแล้ววนขึ้นไปเหนือข้อเท้า เว้นส้นเท้าไว้เพื่อให้สามารถขยับได้บ้าง ไม่อึดอัดจนเกินไป เพิ่มสุดท้ายคือเพิ่มความสูง พยายามนอนให้ขาสูงกว่าระดับหัวใจเพื่อลดการบวม อาจใช้หมอนรองหรืออุปกรณ์ใกล้ตัวได้ครับ ครับ หลังจาก3ลด2เพิ่มที่เราทำไปในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีในเรื่องของการทำกายภาพบำบัดครับ เพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพของข้อเท้าให้กลับมาทำงานได้เหมือนเดิม ซึ่งจะประกอบด้วย3องค์ประกอบหลักๆครับ 1นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการทรงตัว 2 จะเป็นในเรื่องของความแข็งแรง และ 3 จะเป็นในเรื่องของความยืดหยุ่น มาดูกันครับว่ามีวิธีใดกันบ้าง ครับผมสำหรับการฝึกการทรงตัวนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการหมุนบิดข้อเท้านะครับ เป็นวงกลมแล้วก็จะมีในเรื่องของการวาดตัวอักษรนะครับ เป็นตัว A ถึง Z นะครับเป็นตัวอักษรที่ง่ายๆทำ10 ครั้งต่อรอบ 10 ถึง 15 รอบต่อวันหรือเท่าที่ไหวแล้วเพิ่มจำนวนครั้งนะครับผมสำหรับในเรื่องของความยืดหยุ่นและความแข็งแรงนะครับ ก็จะใช้เรื่องของยางยืดนะครับ ซึ่งยางยืดเนี่ยเราจะคล้องเข้ากับข้อเท้าที่มีการบาดเจ็บนะครับ แล้วใช้มือรัดตึงไว้นะครับ บิดเท้าเข้าด้านในนะครับ แล้วออกแรงสู้กันนะครับ บิดเท้าออกด้านนอก ทำแบบนี้นะครับ ทำแบบนี้เป็นจำนวน 10 ครั้งต่อรอบ 50 รอบต่อวันหรือเอาเท่าที่ไหวนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในการรักษาข้อเท้าพลิกในระยะยาวเนี่ย จะต้องมีการป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำนะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นโดย 1 นะครับ เราจะต้องทำกายภาพบำบัดอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ 2 นะครับ เราจะต้องมีการเลือกใช้รองเท้านะครับ ที่เหมาะสมกับกีฬาประเภทนั้นๆข้อที่ 3 เราต้องมีการยืดเส้นก่อนที่จะใช้งานเสมอ ข้อที่ 4 นะครับ เราต้องระมัดระวังทุกการเคลื่อนที่ของเรานะครับ เช่นถ้ามีพื้นที่ไม่เรียบนะครับ จะต้องป้องกันแล้วก็หลบหลีกนะครับ ไม่ให้โดนนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของ ความไม่แน่ใจนะครับ ว่าร่างกายของเราพร้อมที่จะใช้งานหรือเปล่า หรือข้อเท้าเราไม่แข็งแรงพอ พักก่อนดีกว่านะครับ เชื่อฟังร่างกายตัวเอง กันไว้ดีกว่าแก้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความรู้แล้วก็ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และใช้ได้จริงนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ